สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกรีวิว Beretta APX สองพันยี่สิบห้า ปืนกึ่งอัตโนมัติรุ่นใหม่ที่ให้ทั้งประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือ เริ่มจากภายนอก Beretta APX สองพันยี่สิบห้า มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและเข้ากับมือทันที พร้อมระบบมือจับแบบโมดูลาร์ที่ให้ผู้ยิงปรับขนาดมือจับได้ตามความถนัด โครงสร้างโพลิเมอร์ช่วยลดน้ำหนักโดยไม่ลดความแข็งแรง ขณะที่สไลด์เหล็กให้ความรู้สึกมั่นคงและพรีเมียม สไลด์ยังมีร่องด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้การจัดการราบรื่นและแม่นยำ และสามารถติดตั้งกล้องเล็งแบบดอทได้สำหรับผู้ยิงยุคใหม่ ต่อไปคือประสิทธิภาพ APX โดดเด่นด้วยกลไก Striker Fire ที่ให้การดึงไกคมและสม่ำเสมอ เพิ่มความแม่นยำทั้งในการฝึกซ้อมและการป้องกัน การควบคุมแรงถีบดีเยี่ยมสำหรับปืนขนาดนี้ ด้วยแกนลำกล้องต่ำและโครงสร้างสมดุล ทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วและแรงสะเทือนน้อย ความจุกระสุนมาตรฐานอยู่ที่ สิบเจ็ด นัด และความน่าเชื่อถือในสภาพแวดล้อมต่างๆ ทั้งร้อนหรือเปียกก็โดดเด่นจุดขายพิเศษของ APX สองพันยี่สิบห้า คือระบบโครงสร้างโมดูลาร์การถอดประกอบง่ายโดยไม่ต้องดึงไก และการเปลี่ยนแบ็กสอแตรบให้เหมาะกับขนาดมือผู้ยิง นอกจากนี้สไลด์ที่รองรับกล้องเล็งพื้นผิวมือจับที่สะดวกสบายแต่จับแน่น และตัวเลือกสไลด์ที่ปรับแต่งได้ทำให้ปืนเหมาะกับการป้องกันตัว การแข่งขันหรือการใช้งานเชิงยุทธวิธีราคาของ APX สองพันยี่สิบห้า อยู่ในระดับแข่งขันได้ให้ฟีเจอร์พรีเมียมโดยไม่สูงเกินไป ทำให้ผู้สนใจที่ต้องการคุณภาพและนวัตกรรมสามารถเข้าถึงได้ สรุปแล้ว Beretta APX สองพันยี่สิบห้า ผสมผสานดีไซน์ทันสมัยความสะดวกสบายในการจับประสิทธิภาพสูงและฟีเจอร์โมดูลาร์ที่สร้างสรรค์ ทำให้เป็นปืนที่ตอบโจทย์ผู้ยิงหลายกลุ่ม ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่มองหาความน่าเชื่อถือ นักยิงแข่งขันที่ต้องการความแม่นยำ หรือผู้ที่ชื่นชอบยุทธวิธี APX ก็พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นตัวเลือกที่ครบเครื่อง โดยรวมแล้ว Beretta APX สองพันยี่สิบห้า เป็นปืนที่ออกแบบอย่างรอบคอบสมดุลทางด้านรูปลักษณ์การใช้งานและความคุ้มค่าจึงเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในตลาดปืนปัจจุบัน